ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้โค้ชพูนก็จะมาแนะนำวิธีการ สร้างความสุข ให้กับตัวเอง แต่วิธี ในวันนี้มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความคิด การพิจารณา หรือแม้ว่าเป็นการพิจารณาไตร่ตรอง เป็นการใช้ปัญญาก็ย่อมได้ คนเราตั้งแต่เกิดมาไม่ว่าใครทุกคนนะครับ เราจะเกิดมาพร้อมกับความรู้สึกที่มันมีตัวกู อยู่ กันทุกคนเลย เมื่อมันมีตัวเรา เราก็ต้องพยายามหาสิ่งดีๆ เพื่อสนองตัวเรา เพื่อทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือว่ายารักษาโรค หรือเป็นปัจจัยรองที่มันเป็น อย่างโทรศัพท์ รถยนต์ หรือแม้แต่หน้าที่การงาน สิ่งพวกนี้ มันจะรวมลง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วมันจะมาสร้างความสุขใจให้กับเรา นะครับ ขึ้นชื่อว่าความสุข นั้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดง่ายๆ ความสุขเป็นสิ่งที่เกิดยาก การที่เรา ไขว่คว้าค้นคว้าหาความสุขเนี่ย ในวิถีของเราทุกวันนี้มันเหมือนกับเดินหาน้ำในทะเลทราย นานๆที เราจะสามารถ ไม่ไปเจอโอเอซิส เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ ในการดำรงชีพเอาชีวิตรอดในทะเลทราย ไม่ว่าจะเป็นการ ดักน้ำใน อากาศ มันก็ได้น้อยนะครับ มันไม่พอกินหรอกความสุขในชีวิตเราเหมือนกัน ที่เราดิ้นรนแสวงหาอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อความสุข ตรงนี้ แต่ว่าวิถีที่เราค้นหาเนี่ย มันสร้างความสุขให้เราได้น้อยมาก ทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะเราหลงทาง เราไปค้นคว้าหาน้ำ ในที่มันไม่มีน้ำในทะเลทราย เราไปหาความสุข ในบริเวณที่มันไม่มีความสุข ท่านสังเกตดู ความสุขน่ะ มันจะแปรผกผันกับความเป็นตัวกู เพื่อนลองสังเกตคนที่อยู่ข้างๆท่าน ก็ได้ ถ้าใครอีโก้สูง ความเป็นตัวตนสูง พูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ จะโกรธจะโมโห คนพวกนั้นน่ะ ถามว่าเขามีความสุขเยอะหรือมีความสุขน้อย เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ย คนที่มีอีโก้สูงๆ อัตตาสูงๆ หรือแม้แต่คนที่ คิดว่าตัวเองอยู่เหนือคนอื่น คนพวกเนี้ย จะมีความสุขน้อยมาก ถ้าเรามองย้อนกลับมาอีกคนเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคนที่ ยิ้มหัวเราะสดใสร่าเริง วันวันหนึ่งเขาอยู่ได้อะเขายิ้มเขาหัวเราะ ท่านจะสังเกตได้ว่าเขาไม่ค่อยจะถือสาเรื่องพวกนี้เรื่องตัวตน เรื่องศักดิ์ศรีเรื่องอะไรเงี้ยเขาสามารถเข้าแล้วก็ เล่นกับทุกคนได้ ของพวกนี้เขาสามารถปล่อยวาง ไม่ใช่ว่าปล่อยวางคำคนอื่น แต่เขาสามารถปล่อยวางความรู้สึกที่มันเป็นตัวกูลงได้ ใช่ไหมครับ อันนี้คือ ถ้าจะสังเกตได้แล้วว่า ความสุข มันจะแปรผกผัน กับอีโก้ มันก็จะมาเข้าสู่วิธีที่พระพุทธเจ้าสอน ถ้าอยากมีความสุข ให้ลด ความเป็นตัวกูลง นะครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า สิ่งที่เราหลงคิดว่า มันเป็นตัวกูเนี่ยมันจะมีอยู่5อย่าง อย่างแรกนี่คือรูป รูปก็คืออะไร รูปก็คือเนี่ยร่างกายของเรา มันประกอบมาจากอะไรครับ ดินน้ำไฟลมธาตุไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจน ซัลเฟตเหล็ก พวกนี้ ถามว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตไหมครับ น้ำอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตไหม เรากินเข้าไปอย่างเงี้ย น้ำอยู่ข้างนอกไม่มีชีวิตแต่ทำไมเรากินเข้ามาแล้ว มันกลายเป็นมีชีวิต ท่านสงสัยไหม เอาเริ่มแรกเลยนะครับอยากให้ท่านได้เข้าใจพิจารณาตามนะครับ ว่า พ่อกับแม่เราได้กัน พ่อมีอสุจิแม่มีไข่ ทั้งสองกันมารวมกันเกิดการเป็นแบ่งเซลล์ ขึ้นมา ถามว่า ตัวเรามันคืออะไรตัวเราอยู่ตรงไหน ตัวเราอยู่กับอสุจิของพ่อไหมหรือว่าตัวเราอยู่กับไข่ของแม่ หรือว่าตัวเราเกิดจากการที่ไข่กับอสุจิผสมกันแล้วเกิดขึ้นมาเป็นตัวเราไหม มันก็ไม่ใช่ครับ อสุจิจากพ่อก็ประกอบด้วยโปรตีน นะครับองค์ประกอบของมันก็จะเป็นไนโตรเจน ออกซิเจนซัลเฟต หรือแม้แต่ เหล็ก ครั้งแม่ก็เหมือนกัน เราไปสแกนดูนะครับ มันไม่มีความเป็นตัวเราเลยนะ ในอุปกรณ์พวกนี้ อย่างผสมพันธุ์กันมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ไข่มันขยายแบ่งเซลล์ขึ้นมาแบบไมโอซิสขึ้นมา เมื่อมันแบ่งเซลล์ขึ้นมาในระดับหนึ่งมันก็จะเป็นรูปร่างของมันขึ้นมา ถามว่า มันโตมาได้ยังไง เราโตมาได้ยังไง โตมาเพราะแม่กินข้าวกินอาหาร สารอาหารพวกนั้นมันก็จะมาหล่อเลี้ยงมาสร้างเซลล์สร้างกระดูก สร้างหัวใจสร้างสมองให้เรา ท่านก็จะเห็นว่าตัวเราเนี่ยมันเกิดมาจากอาหาร ร่างกายเนี่ยมันเกิดมาจากอาหาร แล้วความรู้สึกที่มันเป็นตัวเราเนี่ยมันมาจากไหน แม่คลอดเราออกมา เพื่อที่เราจะได้เติบโต ร่างกายเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องกินข้าวกินอาหาร ข้าวมันอยู่ข้างนอกเนี่ย มันไม่มีชีวิต ข้าวน้ำเนี่ย แต่ทำไมเรากินเข้าไปแล้ว มันกลายเป็นเรา กลายเป็นมีชีวิต แปลว่าระบบเนี้ย มันต้องมีผิดที่ไหนสักแห่ง ใช่ไหมครับ ความผิดมันก็คือความเข้าใจผิด การที่เราไม่แยบยลในการพิจารณา เนี่ย ท่านจะเห็น ท่านลองอดข้าวสิครับ เอาแบบพระพุทธเจ้าเลย เอาแบบเป็นหนังติดกระดูกเลย ท่านจะเห็นว่ามวลร่างกายของท่านเนี่ยสูญเสียไป ประมาณเกือบ 80% แต่ทำไมความรู้สึกเป็นตัวกู มันไม่ลดลงเลย ท่านก็จะเห็นแล้วว่าร่างกายมันไม่ใช่เรา ท่านลองไปพิจารณาดู สิ่งต่อมานะครับ บอกว่า ตัวกูมันต้องเป็นความรู้สึกสิ เป็นความคิด เป็นความรู้สึกสุขทุกข์ ท่านก็ลองพิจารณาดู ความสุขมันเกิดมาจากอะไร ความสุขมันก็เกิดมาจากการรับรู้การผัสสะ ใช่ไหมครับ อย่างเราไปเจอน้องแมวอย่างเงี้ย น่ารัก ใช่ไหม เราก็ความสุขขึ้นมา ใช่ไหม พอเราไปลูบหัวน้องแมว น้องแมวข่วน เราเจ็บ เราทุกข์ เราก็เกลียดน้อง เกลียดน้องแมว ทำไมมันเป็นเช่นนั้นล่ะครับ ถ้าเราเป็นตัวเรา สิ่งไหนที่มันเป็นตัวเรา ในความรู้สึกเนี่ย มันก็น่าจะไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าสิ่งไหนมันเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นมันก็คือไม่ใช่เราใช่ไหมครับ ความสุขความทุกข์ อย่างเงี้ย อย่าง เราไปเจอคนมาชมเราอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ว่า อุ้ย สวยจัง น่ารักจัง ใช่ไหมครับ แต่เราก็ยิ้ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เขาบอกว่า เอ้ย กูล้อเล่น กูจะออกไปงั้นแหละ เป็นไงครับ จากที่เราดีใจเราสุขใจ เอาเราเสียใจอย่างเงี้ย ทำไมความรู้สึกพวกนี้มันถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ท่านพิจารณาดูดี สิ่งไหนที่มันเปลี่ยนไปสิ่งนั้นมันไม่ใช่เราหรอกครับ ใช่ไหม วันหนึ่งวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนไปนั่นเปลี่ยนไปนี่ มันเปลี่ยนไปไม่ได้ มาต่อมาเนี่ย ตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอก สิ่งที่เราหลงกันมากที่สุดก็คือความจำ นะครับ ความจำภาษาธรรมท่านเรียกว่าสัญญา สัญญาเนี่ยทำให้คนหลงได้มากที่สุดนะครับ ความจำคืออะไรบางท่าน อาจจะไม่อยู่ในสายธรรม อาจจะมองไม่ออกว่าความจำคืออะไร ความจำก็คือ เราลองหลับตาไหมครับ ลองหลับตาแล้วนึกภาพใครสักคนหนึ่งขึ้นมา หรือว่านึกภาพอะไรก็ได้ เราจะเห็นภาพนั้นนะในมโนในภาพที่มันเราหลับตามันจะมีภาพขึ้นมา สิ่งนั้นเรียกว่าความจำแต่ว่ามันก็จะไม่เป็นภาพอย่างเดียวนะความจำก็จะเป็น จำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรสชาติจำสัมผัสอย่างเงี้ย ท่านลองแบบ เห็นเขาบีบมะนาวไหม เรายังไม่ได้กินมะนาวนะแค่เห็นบีบเงี้ยเรารู้สึกเปรี้ยวที่ลิ้นไหม อันนั้นนะมันคือความจำ ทำไมเรายังไม่ได้กินมะนาวเลยทำไมเรารู้สึกเปรี้ยวอะเปรี้ยวที่ลิ้นเนอะ นั่นคือความจำครับ ส่วนมากเราอ่ะจะจำรูปลักษณ์ของเรา ใช่ไหมครับที่ผ่านจากกล้องโทรศัพท์หรือจากกระจก ที่เป็นรูปลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ยเราจะจำถ้าเรานึกถึงรูปนั้น เราก็คิดว่าสิ่งนั้นมันคือตัวเรา นั่นคือการที่เรามองเห็นความจำเป็นตัวเรา เอาง่ายๆที่สุดเลย ท่านจะมองออกเลย ชื่อของท่านเนี่ย ชื่อท่านเนี่ยท่านบอกว่าสมมติผมชื่อคำพูนเนี่ยเขาเรียกคำพูนนะก็เข้าใจละไอ้คำพูนนี่คือกูละ ใช่ไหมครับคอควายสระอำ พอพูนเอ้ยไม่ใช่พอพานสระอูลอลิงเนี่ย สิ่งนี้คือเรา แต่เราย้อนกลับไปดิสิ่งนี้มันเกิดอะไรมันไม่ได้เกิดมาพร้อมเรานะ พ่อแม่มาตั้งให้เราทีหลัง ทำไมเราไปจำว่าค่ะชื่อเรามันเป็นตัวเรา นั่นแหละครับ นี่คือความจำ แต่ว่าการที่เราจะเห็นความจำไม่ใช่เรานี่มันก็ต้องฝึกสติ ในการ ในระดับหนึ่งถึงท่านถึงจะเข้าใจเพื่อที่จะตามดูความเปลี่ยนแปลงของความจำนะครับ วันหนึ่งเราไม่ได้จำสิ่งเดียวเราจำสิ่งของหลายๆอย่าง เราคิดถึงคนนั้นเห็นสิ่งนี้ ใช่ไหมครับ เราเห็นข้าวผัดกะเพรามาอย่างเงี้ยโอ้โหหน้าตาแบบนี้คืออร่อยละฮะเราจำได้ สิ่งต่อมา ที่เรายึดกันมากที่สุดแล้วก็ยึดกันเหนียวแน่น ก็คือความคิด ภาษาธรรมท่านก็เรียกว่าสังขาร ความคิดมันเป็นอะไรเหรอครับ ความคิดมันคือการประมวลผล มันเอาอะไรมาประมวล มันก็เอาความจำนั่นแหละครับมาประมวลผลเป็นความคิด หลักการของมันก็คือ 1 รับรู้ 2 รู้สึก แล้วก็จำ พอจำแล้วก็มาคิด มาคิดแล้วก็ทำนะครับ นี่คือเป็นกระบวนการของมัน 5 อย่าง เมื่อมันเป็นกระบวนการอย่างเงี้ย สมมติว่า เราไปเห็นสาวๆน่ารักใช่ไหมครับ ยิ้มให้เราด้วย หรือว่าเป็นชายหนุ่มหล่อก็ได้ ใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดการรับรู้รู้สึกดีไหมครับ รู้สึกสุข พอรู้สึกสุขเราก็จำภาพเขาไว้ละ จำภาพเขายิ้มไว้ละ ใช่ไหมครับ พอมันคิดถึงเขา มันก็เอาภาพที่เราจำไว้นั่นแหละมาคิด นะครับ พอมันคิดมันก็จะกระทำใช่ไหมครับ อาจจะ ประมาณว่าส่งยิ้มกลับอย่างเงี้ย หรือว่าเข้าไปคุย นะครับ หรือว่าอย่างอื่น เนี่ย นี่คือความคิดเกิดจากความจำ ท่านจะไป ถ้าท่านสังเกตท่านจะบอกว่า ไอ้ความจำเนี่ย กระบวนการมันไง รับรู้ รู้สึก จำ คิด กระทำเนี่ย มันเป็นสิ่งของที่เป็นภายนอก มันเหมือนกับข้อมูล การเขียนโปรแกรมอะที่เราป้อนให้คอมพิวเตอร์มันรู้จัก ใช่ไหมครับ สิ่งนี้มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะ มันเป็นข้อมูลที่มันไหลเวียนเข้าเวียนออก ความคิดมันจึงไม่ใช่ตัวเราครับ ถ้าเป็นรูปอย่างเงี้ย มันก็เป็นข้อมูลของแสงที่มันผ่านกระทบดวงตาของเรา นะครับ เกิดการจดจำการบันทึกขึ้นมา เนี่ย ความคิดเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าใครออกจากความคิดหรือว่าปล่อยวางความคิดได้ คนนั้นก็จะมีความสุขมากครับ แต่ว่าถามว่าเราต้องไปหยุดความคิดไหม ไม่ใช่ เราแค่รู้เข้าใจในธรรมชาติของความคิด แล้วเราก็ปล่อยวาง ว่าความคิดนั้นไม่ใช่เรา เนี่ย ถ้าปล่อยวางตัวนี้ได้ ผมการันตีเลยครับ ชีวิตท่านจะสุขขึ้นมาเยอะมากเลย ความคิดเนี่ยมันก็จะมีคิดโกรธคิดรักคิดหลงอะไรเงี้ย มันมีนิทานเรื่องหนึ่งนะ ไม่จำไม่ได้ว่าเป็นใครเล่า น่าจะเป็นหลวง ปู่จรัญ หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวานะ ท่านว่า ถ้าเดินไปสมมติท่านเดินไปตลาดเนี้ย มีผู้ชายหน้าตาดี ใส่สูทด้วย อยู่ๆเดินมาด่าท่าน ใช่ไหมครับ ท่านคิดอะไร โกรธไหมครับ โกรธครับ ด่าคืนด้วย พอดีมีคนมาบอกท่านกระซิบท่านว่า เฮ้ย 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 ไอ้คนนี้มันเป็นบ้า ไอ้ใส่สูทนี่มันเป็นบ้า ครอบครัวมันถูกรถคว่ำ ตายหมดเหลือมันคนเดียว มันเป็นบ้า เป็นไงครับ ความคิดเปลี่ยนไหมครับ หลังจากที่เราโกรธเขา เราด่าเขา ความคิดเราเปลี่ยน เราไปสงสารเขา ใช่ไหมครับ ธรรมชาติของความคิดเปลี่ยนครับ ไม่มีความคิดไหนที่มันจะจีรังยั่งยืน ไม่มีความคิดไหน ที่มันจะ ยาวนานตลอดไป วันหนึ่งเราคิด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 เยอะแยะเลย นะครับ อยากให้ทุกท่านปล่อยวางความคิด ถ้าเป็นความคิดก็จะมีความคิดที่ดี ความคิดไม่ดี ถ้าเป็นความคิดไม่ดีนะ พยายามตัด แต่ถ้าเป็นความคิดดีก็คือรับรู้ ว่ามันไม่ใช่เรา แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจิตหรือว่าวิญญาณนะครับ ถ้าเป็นในส่วนนี้ ถ้าคนไม่ได้ปฏิบัติธรรม หรือปฏิบัติธรรมมาแล้ว เข้าใจ ส่วนนี้หน่อยยากมาก แม้แต่ในกลุ่มธรรมในเหล่านักปฏิบัติธรรมยังทุ่มเถียงกันในเรื่องนี้มาก เรื่องจิตเนี่ย ทั้งที่จิตเนี่ยมันก็เป็นเกิดเพราะปัจจัย มันดับไปก็เพราะปัจจัย เราจะสังเกตว่าจิต นี่คือตัวรู้ ตัวเข้ามารับรู้ ผมจะแยกศัพท์ให้ฟังนะครับ จิตหรือว่าวิญญาณนะ วิน วิ วิเนี่ย วินี่คือการทำให้แจ้ง การแจ้ง ญาณ ญาณก็คือความรู้นี่เอง ถ้าแปลรวมกันก็คือ รู้แจ้งหรือว่าแจ้งรู้ สมมติว่าประมาณว่าให้วิญญาณเนี่ยเป็นแสงไหมครับ เดินท่านเข้าไปในห้องที่มันมืด ท่านเปิดไฟขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ท่านจะเห็น ท่านจะรู้แจ้งเลยว่าไอ้นั่นอยู่ตรงนี้ ไอ้นี่อยู่ตรงนั้น ในห้องมันมีอะไรบ้าง แต่ถ้าปิดแสงปุ๊บ ท่านก็ไม่เห็นอะไร นั่นคือวิญญาณ มันจะทำงานคล้ายๆหลักการของแสง ผมจะไม่เจาะลงลึกนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้ อันนั้น ให้มันกระชับและเข้าใจง่ายๆ ถ้าใครที่สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตได้ หรือเห็นจิตเกิดดับได้ คนนั้นเขาจะสุดยอดของบรมสุขครับ ถ้าในทางธรรมก็เปรียบเหมือนกับพระโสดาบัน ก็เป็นพระโสดาบันเลยแหละครับ แต่ว่าน้อยคนนะครับผมที่จะเห็นการเกิดดับของจิตได้ นี่แหละครับ 5 อย่าง ถ้าเราสลายความเป็นตัวตนของ 5 อย่างนี้ได้ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขครับ นี่คือพูด แบบธรรมะนะครับ อย่าง ในกรณีที่พี่นัทถามผมบอกว่า ทำไมคำพูน เป็นคนพูดเหมือนมีธรรมะ แต่ทำไมยังอยากได้นั่นอยากได้นี่ พูดธรรมะนี่ช็อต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  ไล่เรียงกัน ได้ แต่ทำไมเธอยังอยากอยู่เลย อยากได้กีตาร์อยากได้แฟน อยากได้นั่นอยากได้นี่ ผมจะตอบอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นในประเด็นของสุดท้ายเรื่องของจิต อย่างรูปเนี้ยเราก็พิจารณาได้ว่ามันไม่ใช่เรา เวทนาเงี้ยความรู้สึกเนี้ยเราก็พิจารณาได้สัญญา ความจำหรือแม้แต่สังขารความคิดเนี่ย เรา สามารถคิดพิจารณาได้ แล้วเราก็เห็นในความที่มันไม่จีรังยั่งยืนเราปล่อยวางได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราปล่อยวางไม่ได้เลย นั่นก็คือจิตหรือวิญญาณ นะครับแต่เมื่อเราที่ยังปล่อยวางวิญญาณไม่ได้ มันก็ต้องเกิดตัณหา นะครับ เกิดความอยากขึ้นมานะครับ ก็ ขอตอบพี่นัทตรงนี้นะครับว่า ผมก็ยังไปไม่ถึงขั้นที่จะเรียกว่าโสดาบัน แต่ก็พอจะใช้ชีวิต ตรงนี้ให้มันมีความสุขได้ยังไง ในตามฐานะของสติปัญญาของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ วันนี้ ท่านอยู่กับโค้ชพอล สวัสดีครับ